สองดาราดังพาลูกมาเจอกันแต่หลุดโฟกัสทักพ่อแม่เคมีเข้ากันดีนะ เป็นลูกดาราคนดังที่ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องไทก้า ลูกชายของนิวเคลียร์หรรษากับ ดีเจเพชรจ้าและน้องปกป้อง ลูกชายดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องๆผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดน้องไทก้าและน้องปกป้องได้เจอกันแล้วจ้าโดยทางด้านดีเจเพชรจ้าโพสต์ภาพร่วมเฟรม น้องไทก้า น้องปกป้องและดีเจต้นหอมพร้อมแคปชั่น Meeting ติก้า and ปกป้อง ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับชมความน่าของน้องๆ แต่ก็มีหลายคนหลุดโฟกัสทักว่าแต่ พี่เพชรกับคุณต้นหอมก็เคมีเข้ากันดีนะ บ้างก็บอกว่าคบกันอะ